นายวี ดั้มซิ่งครับ นี้เราจะพามารีวิวรถเกี่ยวที่เอาเพิ่งเอามาครับผม นี่ครับหล่อไหมครับเรา จัดทรงกระจกใหม่ครับเพิ่งเอามาก็ไม่มีอะไรครับจัดกระจกใหม่ <coughs> ก็มาเก็บสีช่วงล่างครับ <coughs> เก็บสีช่วงล่างใหม่ครับผม ทีมงานวัยรุ่นปั้นเจริญครับแก๊งลุงหนวดครับของดีลาดบัวหลวงครับ เครื่องเป็น195นะครับผมแต่แรงสะใจครับ ผมเรามาเก็บสีช่วงล่างครับให้หล่อๆกันไปเลยครับปีนี้ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับผมเป็น รถเกี่ยวรุ่น <coughs> ไทยพัฒนาครับผม ทีเด็ดจันตั้มครับคันนี้ก็ เดี๋ยววันนี้จะล้างครับวันนี้จะล้างทำสีช่วงล่างเหมือนกันครับคันนี้ แค่ทำสีช่วงล่างใหม่เหมือนกันครับลำนี้ นี่บรรยากาศฝนตกครับ ฝนมาหลาพี่น้องเอ้ยฝนมาช้ามากครับข้าวจะตายแล้วครับผมเพิ่งมา แต่ตอนนี้น้ำเยอะจัดครับน้ำ มาไม่พักนี้ท่วมแน่นอนครับพี่น้อง เนี่ยผมไทยพัฒนารุ่งเรืองครับ คันนี้ก็ปีนี้ก็ จัดเครื่องไปเลยครับหนึ่งตัวเครื่องใหม่ ครับเครื่องเป็นเครื่อง อะไรเนาะรหัสอะไรเนาะเครื่องฟูโซ่ครับผมก็ไม่รู้รหัสอะไร รหัสอะไรเนาะ ไม่รู้ครับเป็นเครื่องฟูโซ่ครับ นี่ครับผม รถแมคโคร6ล้อก็จอดครับรอเกี่ยวข้าวครับ นี่ถ้าหมดฝนก็จะได้ไปเกี่ยวเลยนะครับพี่น้องรอติดตามเลยครับ ข้าวสุกแล้วครับข้าวเหนียวมันเป็นข้าวเหนียวเบาครับ อันนี้ก็เก็บสีช่วงล่างแล้วก็เก็บสีบนใหม่ก็สวยจัดแล้ว ตอนมายังไม่มีกระจกครับผมเรามาจัดทรงกระจกใหม่หล่อครับ หล่อเลยครับผม นะครับผม รถเกี่ยวลาดบัวหลวงครับ นะครับเดี๋ยวพาไปรีวิวข้างบนครับว่า ในตู้แอร์มีอะไรบ้างเลย แป๊บนึงครับผม เนี่ยคอมแอร์อยู่ข้างหลังครับ ไม่ใช่คอมแอร์ดิ แผงแอร์ครับ นั่งได้คนเดียวนะครับ หัวแอร์ตัวนี้ ถ้านั่งสองคนได้แต่มันต้องนั่งข้างล่างครับว่าเราเอาลำโพงอยู่บนนะ นี่ครับผมระบบข้างใน มีแอร์ข้างหลังสองฝั่งครับ แล้วก็มีกล้องสองตัว นะครับ มีกล้องสองตัวครับ นั่งครับค่อนข้างง่ายครับผมสบายเลยครับ ไม่ต้องก้มครับแอร์เย็นเจี๊ยบพี่น้อง นี่ครับชุดเครื่องเสียงครับ นะครับชุดเครื่องเสียงของเขาครับ ทีนี้เสี่ยวุฒิแอร์หนาวครับ วัยรุ่น แทงในครับ ขออนุญาตลงแป๊บนึงครับผม ทีนี้เอาไปทำอยู่ช่างเอ็มครับ ให้เอ็มจัดให้ครับ <coughs> นี่สุดจัดเลยครับ ผมชอบความคิดของช่างเอ็มมากครับเนี่ยครับ แผงแอร์ไว้ตรงนี้ยอดจริงครับ มันเดินสายใกล้นะครับนี่ตัวแอร์ขึ้นไปนิดเดียวแต่ถ้าไว้หลังมันจะไกลหน่อยครับ แต่ไว้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันครับรักษาบำรุงดูแลง่ายครับผม นี่ครับกล้องหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวครับ พอติดตามกันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้เกี่ยวเดี๋ยวจะถ่ายลงอีกทีครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับเหลือแต่ ประกอบเรื่อยๆหน้ากับใส่โซ่ก็เสร็จแล้วครับ เราเรื่อยๆหน้าใส่โซ่ก็เสร็จก็พร้อมเกี่ยวครับ รอแต่หมดฝนครับเนี่ยฝนยังตกอยู่เลยครับ ครับ ถ้าหมดฝนก็ลุยเลยครับผม หมดฝนก็น่าจะได้ดูตอนเกี่ยวครับ ว่าจะจวดขนาดไหนลำนี้ งานเขาละเอียดมากครับช่างเอ็มจัดให้ ครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปดูตอนเกี่ยวนะครับ ฝากกดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ